คำถามเลยคือมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปมันเหมือนกับเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ครับ อ่ะเนี่ยตอนนี้สถานการณ์มันคืออย่างนี้พี่อ่านเดิมเนี่ยเขาอยากจะยกเลิกประกันโควิดก็คือหมายถึงว่าเขาขอเลิกใช้สิทธิ์ตามสัญญาเพื่อยกเลิกถ้ายกเลิกเนี่ยแปลว่าเขาก็จบตัวโควิดใช่ไหมแต่ประกันอื่นๆของเขาเนี่ยเขาก็ยังที่จะคุ้มครองต่อไปได้เพื่อเหมือนว่าเขา
ก็คือเลิกเฉพาะตัวที่มันสร้างปัญหาอยู่ตอนนี้
ต้องการสัดส่วนเนี่ย ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยคปภ.เขาก็ออกกฎหมายมาว่าเอ้ยประกันโควิดเนี่ยห้ามเลิกนะทีนี้พอบอกว่าห้ามเลิกมันเกิดอะไรขึ้นบริษัทเลิกไม่ได้ใช่ไหมบริษัทเลิกไม่ได้ทีนี้ทำยังไงครับเขาก็ต้องหาวิธีอื่นมันก็เลยเป็นที่มาว่าของอาคเนย์เนี่ยที่เขาเนี่ยก็เลยไปยื่นขอว่าโอเคถ้าคุณไม่ให้ฉันเลิกประกันโควิดฉันปิดกิจการไปเลยเลิกทุกอย่างไปเลย
นี่คือทิ้งทวนเลย
แต่เลิกอย่างนี้ มันดีกว่า2บริษัทที่ผ่านมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันดีกว่ายังไงไอ้2บริษัทที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพอเขาเลิกเพราะว่าอันนั้นคือขาดทุนแล้วเงินหมดทั้งบริษัทไม่มีเงินเหลืออยู่แล้วทุกอย่างโอนไปกองทุนคราวนี้พี่อั๋นทำประกันอะไรก็ตามเนี่ยพี่อั๋นต้องตามไปขอจากกองทุนซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่า1กองทุนไม่มีเงิน2กองทุนไม่มีคนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยพี่อั๋นไปดูตามข่าวเลยประกันสมมติพี่อั๋นมีรถชนนะกับ2บริษัทเก่าที่ล้มไปเนี่ยพี่อั๋นจะเอารถไปซ่อมเนี่ยอู่เขาไม่รับซ่อมอู่บอกว่าจ่ายมาก่อนแล้วคุณค่อยไปขอเบิกคืนจากกองทุนคุณทำประกันโควิดบางคนติดไปแล้วนะตั้งแต่เดือนสิงหาถึงวันนี้ผ่านมา
อืม อืม
3-4 เดือนยังไม่ได้ตังค์อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแต่ทีนี้เนี่ยนะครับที่ว่าเขาขอปิดมันคือต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่ว่ามันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็จะแยกพอร์ต2อันประกันโควิดเนี่ยมันเหมือนหนี้เน่าเขาก็จะคืนเบี้ยนะถ้าตามข่าวนะเขาบอกว่าเขาจะคืนเบี้ยให้ทุกคนเนี่ยเต็มเลยก็คือคุณสมมติพี่อั๋นซื้อมา200เขาคืนให้200เขาถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาคุ้มครองฟรีแต่เขาคืนให้ส่วนประกันอื่นๆจะเป็นประกันบ้านประกันรถเขาจะโอนออกไปบริษัทอื่นเพื่อให้คุณเนี่ยยังได้รับความคุ้มครองต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะเกิดปัญหาน้อยที่สุดพนักงานก็เกิดปัญหาน้อยเพราะว่าพอบริษัทมันปิดกิจการใช่ไหมมันก็ต้องเลิกจ้างถ้าเหมือน2บริษัทที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นจริงๆไปดูเลยครับพนักงานตกงานทันที1,000
อืม อืม อืม
คนแล้วตอนนี้ไม่ได้ตังค์ด้วยพี่อั๋นเขาต้องไปฟ้องกรมแรงงานเพื่อจะมาขอเอาตังค์นี้อีกแต่ถ้า
อืม อืมคือมันไม่เหลืออะไรให้เลยใช่ไหมสองบริษัทนั้นนะไม่เหลืออะไรให้เลยไม่จ่ายไม่ทำอะไรเลยหนึ่งสองสาม
มันไม่เหลือ ไม่ทำอะไรเลย
จบเอาผ้าคลุมโปงแล้วก็หายไปเสมือนแบบนั้นอ่า
จบ ใช่